รอยกัดยาครับ รอยใหม่ๆอยู่ครับ โอ้นี่ครับ รอยโกยดินโกย หากินครับ โอ้ ข้างบน กับลันครับ หนูอะไรเนาะสายตึงๆอยู่ พิษคิ้วเลยพี่น้องเอ้ย หมดเจาะอีกเลย โอ้ตัวใหญ่ด้วย แป๊บหนึ่งครับไม่ใช่หนูครับ อู้พี่น้องดูรอยเลือด มันติดตรงไหนนี่รอยเลือดนี่ รอยเลือดติดยานี่ โอ้เสียดาย โดนตรงไหนมันน้อนี่นี่รอยเลือด สวัสดีครับผม สวัสดีพี่โนลูกป้านาทุกท่านครับ คลิปนี้ก็ว่าจะพาพี่โนมาหาใส่กับดักหนูครับวันนี้ พอดีมาดักดักกุ้งดักหมูดักกุ้งครับ ที่นี่เห็นรอยไว้ครับ ก็มีเชิงมีรอยอยู่ ก็เลยจะมาลองใส่กับดูครับ ก็วันนั้นใส่หมูดักกุ้งเราก็ลองใส่กับหลังหนึ่งครับ มันกินเข่าครับแต่ว่า มันฉลาดฉลาดจริงๆครับต้องยอมรับเลย มันช่วงท้ายฤดูหาหนูเนาะช่วงนี้ช่วงลาลาแหละ หนูนี่มีแต่ทำไมจบด็อกเตอร์กับจบปริญญาแหละครับโอ้ฉลาดจริงๆครับยอมรับเลย ดันไล่กลับขึ้นครับดันแบบขึ้นแบบหลายเลยแหละแล้วก็ลากกลับไปเล่นเลยครับเขานี่กินเกลี้ยงตับ โอ้ยอมรับครับฉลาด จบด็อกเตอร์เลยจบปริญญาเลยหนูนี่ อยู่รอดมาถึงทุกวันนี่ธรรมดาแล้วครับมันฉลาดครับ เดี๋ยววันนี้จะมาลองดูครับ เอากลับมา ยี่สิบหลังครับเป็นเหยื่อเขาธรรมดา ลองดูครับ ลองแก้มือดูเผื่อมันจะฟุก พอได้ลนขนครับอันนี้ครับเดี๋ยวให้ดูอุปกรณ์กันครับ กับดักหนูครับ ยี่สิบหลังครับเขา เขาเปลือกผสมลำธรรมดาครับนี่ อันนี้ก็เป็นเอาไว้ทำหมายครับ เสียงอาจจะเห็บๆหน่อยพี่น้องว่า เป็นไข่ครับ สภาพอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยเหลือเกินเดือนนี้เดือนมีนาครับแต่ว่า โอ้มีสามฤดู ร้อนฝนหนาว นี่ก็หนาวมาสามวันแล้วครับนี่ ไปมาลงมือใส่ครับ นี่ครับหลังนี่แหละครับนี่ ที่ผมบอกมันลากครับผมไปเล่น ฉลาดครับดูรอยกิน เนี่ยผมใส่ไปตรงนี้เลยนี่ลากไปนู่นลากไปนู่น ให้ใส่ไปตรงนี้ มา แล้วเรานี่จะใส่ดูครับ หนูมาได้ถูกทางนะครับทางนู้นก็มาได้ทางนู้นก็มาได้ทางนี้ก็มาได้ทางนี้ก็มาได้ครับทางนี้ก็มาได้ มันไม่เป็นทางครับช่วงนี้ เราจะใส่ไปตรงนี้ครับ แม้วันนั้น ผมใส่ไปมินๆอย่างนี้แหละแต่ว่าตอนมายามนี่มันมันอยู่อย่างนี้เลยครับนี่ มันดันไหลครับแล้วมันก็ลากไปนู่นใส่ไปตรงนี้มันลากไปนู่น มา ลองดู วันนี้เก็บมือ เอาคนที่ครับ เอามินมินจักหน่อยแหละ ใส่ไปตรงเดิมนี่แหละครับนี่ เอา รถขี่ เอากินไหม ใส่เขาไป เดี๋ยวจับจับไว้สักนิดครับเดี๋ยวมันจะลั่นใส่มือ เคยโดนบ่อยแล้วครับเลยเคล็ดละ นี่ มานี่ครับ ไปเดี๋ยวมัดใหม่ครับ มาแล้วมาดูตรงนี้ครับพี่น้อง ดูรอยครับ รอยมันกัดยาครับ รอยใหม่ๆอยู่ครับ โอ้นี่ครับ รอยโกยดินโกย หากินครับ โอ้ ข้างบน อยู่ริมห้วยเลยครับ น้ำแห้งครับ เดี๋ยวจะขออนุญาตใส่ก่อนครับเพราะว่าตั้งกล้องให้พี่น้องได้ดูไม่ได้หรอกครับเพราะว่า มันชันครับมันทะเลลงเลยไม่มีมันตั้งกล้องครับ แต่ผมใส่เสร็จเราจะถ่ายดูดีกว่าเนาะ ไปจะใส่กันครับ อ่ะนี่ครับ หลังนี่ก็ใส่เสร็จเรียบร้อยครับ ครับ เลือกใส่ตรงนี้ครับทางมาทางบนก็มาได้ครับ นะครับ ทางนู้นก็มาได้ครับ อันนี้รอยกัดยาครับตรงนี้ ตรงนี้มันเป็นที่ทะเลครับใส่ไม่ได้ เลยมาใส่ตรงนี้ครับ โอ้มาดูตรงนี้พี่น้อง ตรงนี้มีรอยโกยกินหอยเลยครับ เป็นหอยเอ่อหอยทากครับ ครับ รอยขี้ นี่ เดี๋ยว นี่ครับ ทาง ไปนู่น ทางไหนนี่ก็ทางนี่ เตียนเหลิมเลยครับทางไหน แต่ว่า จะไม่แหวกดักหรอกครับเพราะว่ามันทางมันอาจจะเสียครับ แล้วจะใส่ลูกๆนี่นะครับนี่ นี่แหละใส่ตรงนี้แหละบนมันโกยกินหอยนี่แหละครับนี่ ประมาณนี้ครับ อ่ะใส่เสร็จแล้วครับหลังนี้ พี่น้องนี่ครับ ขึ้นมาด้านบนนี่ มีรอยกัดยาครับนี่ รอยทางไปทางต่ำครับ รอยกัดยาใหม่ๆอยู่นี่ ไม่รู้หนูน้อยหนูใหญ่ครับ รอยขี่ขี่นานเขาเลยเลย รอยนานก็ขี่แต่รอยกัดยานใหม่ๆครับ ตรงนี้มัน โล่งเกินไปครับนี่ ไม่รู้หนูจะมาทางไหนครับแต่ผมจะมาเลือกใส่ตรงนี้ครับ นี่ นี่ นี่รอมันวิ่งมา วิ่งไปนี่ จะใส่กลับตรงนี้ครับ ครับมานี่ครับ ครับได้ยังไงจะถ่ายดูแค่หลังนี่เป็นหลังสุดท้ายเนาะครับเนาะ เดี๋ยวจะขออนุญาตใส่แล้วครับ กับยี่สิบหลังครับเดี๋ยวจะหาบอลใส่เรื่อยๆครับ อาจจะใส่หมดหรือไม่หมดก็ยังไม่รู้เลยครับ เดี๋ยวหาดูรอยไปเรื่อยๆครับ อ่ะแล้วยังไงพรุ่งนี้เช้าค่อยมาเจอกันครับ เดี๋ยวค่อยมาลุ้นไปพร้อมๆกันครับ ว่าจะมีหนูมาติดไหมมากินไหม หาดักกับช่วง ถ่ายถ่ายฤดูล่าหนูครับมีแต่หนูจบด็อกเตอร์หนูจบปริญญาครับ มาเดี๋ยวยังไงพรุ่งนี้เช้ามาลุ้นกันครับ ว่าจะพอได้ล้นขนไหม ไปพรุ่งนี้เช้าเจอกันครับผม สวัสดียามเช้าครับผม สวัสดียามสายๆแหละไม่เช้าเท่าไรแล้วครับ นี่ก็เดี๋ยวจะพาพี่น้องไปยามกับดักหนูที่ดักไว้ครับ ยี่สิบหลังเนาะ นี่ก็สายแล้วครับ เพิ่งเลิกงานมาครับ เขาสี่ทุ่มออกหกโมงเช้าครับ ก็เลยมาดูสายหน่อย ถึงหนาวๆครับวันนี้ ไม่รู้จะมีแต่มีตัวให้พี่น้องได้รับชมไหมครับอย่างที่รู้ๆกันครับเพราะว่าช่วงท้ายฤดูกาลหาหนูนี่มันฉลาดครับ แต่ว่ารอยนี่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับมีตัวแน่นอนแต่จะมากินเขากินกับไหม อันนั้นก็รอลุ้นครับไปไปลุ้นไปยามเลยครับ เดี๋ยวมาดูหลังแรกครับ หลังนี่ใส่ตอนนั้นลากกลับไปเล่นเลยครับ วันนี้จะเป็นอย่างไร แต่มีตัวไหม โอ้ ลั่นครับแต่ไม่ติด นะ โอ้รอยขี่หนูฉลังฉลังนี่เลยครับ ลั่นแต่ไม่ติดครับ อืม นะครับ โอ้รอยขี่มันโอ้ นะรอยขี่ใหม่ๆเลยครับ ไปดูหลังต่อไปครับ รุ่นหลังที่สองครับ หลังที่สองอยู่ริมน้ำครับน้ำแห้ง เป็นไง การคอไหม โอ้หนูท้องขาวครับ แล้วสักครู่ครับ โอ้ หนูท้องขาวครับ แถมมดเจาะเลยครับโอ้ เบื่อแต่อย่างนี้แหละครับ ติดหนูมดมันเจาะครับ นะ ดำๆนะครับ ไปดูหลังต่อไปครับ มาดูหลังนี่ครับ หลั่นไหม หลั่นหรือเปล่า โอ้ มดงามครับนี่แหละหนูนะมันมีครับ แต่ว่ามดงามมันเข่าครับ โอ้ แก้ไขปัญหายังไงเนาะมดกินเข่าเนี่ย ไปดูหลังต่อไปครับ เดี๋ยวมาดูหลังนี่ครับโอ้หลังนี่น้ำค้าง เปียกเชอะเลย โอ้รอยกัดยาก็ใหม่ๆมดงามกินเข่าครับเนี่ย โอ้ มาลุ้นกันต่อครับโอ้ย โอ้ยหลังนี้ก็เหี่ยว อ่า แต่รอยกัดยาใหม่ๆเลยครับ ไม่กิน ปะ ฉลาดแท้ จะไม่ได้หนูใหญ่จักตัวเลยนี่ ดูหลังนี่ครับ ในหลังนี่เหรอ ว่าไงหลังนี่ โอ้นี่ครับ ดูรอยอะ รอยโกยกินใหม่ๆแต่ไม่กินเข่าครับเนี่ย ฉลาดแท้ ป้า ไปลุ้นต่อครับ เดี๋ยวมันดูหลังนี่ครับ ไหนเนาะ โอ้หลังนี่ก็ไม่กินครับ เห็นไหม มีแต่มดกินครับโอ้เย่เย่ มาลุ้นกันต่อครับ หลังนี้ ก็ไม่กิน โอ้โห ฉลาดคัก ดูหลังนี่ ยามมาตั้งหลายหลังแล้วแต่หนูตัวขาวตัวเดียว โอ้ หลังนี้ก็ไม่กินครับ เหี่ยวแหละงานนี้ มาลุ้นหลังนี่ครับ โอ้ย ไม่ได้จักตัวถือ โอ้โห ไม่เอา เงียบจอย เฮลเฮลแบบนี้เฮล ไปลุ้นต่อครับ เดี๋ยวมาดูหลังนี่ครับ สายตึงเปี้ยไหมเอาพี่น้อง กลับลั่นครับ หนูอะไรเนาะสายตึงๆอยู่ อุ๊ย โอ้พี่น้องเอ้ย มันลากกลับไปเล่นครับคิดว่าจะกลับลั่นดีนะไม่เอามือจกไป โอ้ยแย่อยู่แบบนี้ ดูเรามากินข้าว มันลากกลับจากตรงนี้ ออกไปนู่น สายตึงๆ โอ้โห หนูมันจบปริญญาจบด็อกเตอร์กันหมดเลยครับช่วงนี้ โหดีนะไม่เอามือคำหา ทำไงตีมือเทโอ้โห ฉลาดฉลาด มามาดูคันนี้ครับ โอ้คันนี้ติดครับนะ โอ้ยหมดเจาะอีกแหละ โอ้เกลียดแท้ นะนะครับนะ นอนหมอบอยู่นะ เป็นหนูทองขาวครับแต่ว่าทองขาวเชิงใหญ่คันเลยนะ โอ้ มาลุ้นหลังนี่ครับ อยู่ในป่า โอ้ พิษคิ้วเลยพี่น้องเอ้ย หมดเจาะอีกแหละ โอ้ตัวใหญ่ด้วย แป๊บหนึ่งครับไม่ใช่หนูครับ โอ้ ดักหมายนี่ทีไร ก็ใส่เข่าผสมลำนะทำไมอยากมากิน นี่ครับ กระแตครับ หมดกินหางไปเลยนะ ไป พิษคิ้วอีกแหละหมายนี่ตลอดเลย เดี๋ยวมาลุ้นหลังนี่ครับ กลับเหลืออยู่ไม่กี่คันแล้วครับนี่ ว่าไงหลังนี่ โอ้ ติดครับพี่น้องติดติด เป็นหนูทองขาวครับ ตะขวด ครับ เป็นหนูทองขาวครับ ไป ลุ้นต่อครับเหลืออยู่ประมาณสี่ห้าหลังนี่แหละครับ เหลือกับอยู่สี่หลังครับ ดูหลังนี่ครับ การคอไหม โอ้กับลั่นอยู่ครับ กับลั่นแต่ไม่ติด อ่ะ นะครับ โอ้ ลั่นแต่ไม่ติดครับ ทำไมเป็นเนี่ย โอ้ ดูหลังนี่ครับ หลังนี่อยู่ในเลอะไม้เลย ว่าไง มองไปเงียบกริบ เออ นะครับ เงียบกริบ ไปเดี๋ยวไปลุ้นต่อครับเหลืออยู่สองหลังครับ ลุ้นหลังนี่ครับ ว่าไงหลังนี่ โอ้ไม่กิน เนี่ยรอยมันวิ่งใหม่ๆเลยนะทางน่ะนะ แต่ว่าไม่กินเขา อี เป็นอย่างรอยทางรอยใหม่ๆครับ นี่ รอยใหม่ๆเลย ฉลาดฉลาดยอมรับ ไปเหลือหลังสุดท้ายครับ เดี๋ยวมาลุ้นหลังนี้ครับ อยู่ในป่าบอน โอ้ย โอ้ดูไหลบอล การคอไหมหลัง เอ้า กลับหายครับ ไหน ไหนโอ้สายตึงเปี้ยเลยครับ ไหน โอ้นู่นลากกลับไปนู่น โอ้ ไม่ติด โอ้ ว้า ลากกลับไปนู่นเลยครับลากไปตรงนี้ กลับหลันแล้วลากไปนู่นครับ โอ้เย่เย่แบบนี้ โอ้พี่น้องดูรอยเลือด มันติดตรงไหนนี่รอยเลือดนี่ รอยเลือดติดยานี่ โอ้เสียดาย โดนตรงไหนมันนอนี่นี่รอยเลือด ครับพี่น้องผม ต้องบอกว่าไม่หมานเลยครับ กับยี่สิบหลัง ได้กระแตตัวหนึ่งแล้วก็หนูสองขาวสองตัวครับ แล้วก็หมดเจาะ ไปตัวหนึ่งครับ อันนั้นเจาะหมุนมาเลยเอาไม่ได้ครับ ทิ้งครับ โอ้หนูนี่ยอมรับเลยฉลาดฉลาดจริงๆ จบด็อกเตอร์จบปริญญาเลยเว้ย โอ้ยอมยอม ก็เดี๋ยวมีโอกาสนี่ผมก็เปลี่ยนกะแล้วครับข่าวเช้าแล้ว ออกบ่ายสองเดี๋ยวกลางค่ำกลางคืนนี่เดี๋ยวบางทีจะออกมาหาสันตอก มาหาแอวดูครับ ว่าอาจจะมีตัวออกมาครับ ตามนี่แหละตามคลองนี่แหละ เดี๋ยวมาลองดูครับ แล้วก็นี่ครับ ผมก็ไปดักกุ้งนะครับ ใส่กุ้งได้แล้วก็ใส่กับเลยครับ <coughs> ผมขออภัยครับ เป็นหวัดนี่เองยังไม่หายเลย นี่ครับ ดักกุ้งดัก หมูดักกุ้งนี่สิบสี่หลังครับ ไม่ได้ถ่ายครับ ถ่ายแค่กับครับ นี่ก็ได้หอยเชอรี่ครับเราจะไปหา บอลใส่ ดักปลาไหลครับนี่ แต่ก็จะจะไปใส่ตรงไหนหรอกครับน้ำนี่แห้งหมดเลย ดูตามโค้งมานี่ แห้งหมดเลยโล่งๆด้วย นี่ก็ได้มะกอกมาครับเนี่ยมะกอกลวง เป็นก็เมื่อวานนี่ผมเก็บไอ้นี่ไปได้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ไม่ <laughs> รู้เกี่ยวกันไหม นี่ครับ ไหลบอลครับไหลบอลอร่อยคันแน่นอนครับ ถ้าต้มไม่ดีนี่คันแน่นอน เมื่อวานนี้ก็เก็บไปครับเมื่อวานนี้ก็ได้หลายเลยวานนี้ดักหนูเซ็ตดักไอ้กุ้งเซ็ตก็เก็บไปเลยครับ ต้องใส่จะแสลงโยนเก็บผักนี่เลยครับ <laughs> ไม่รู้เกี่ยวกันไหม ดักของดักปลาหาอยู่หากินแล้วก็เก็บพงเก็บผักกระบานี่ บางทีมันก็มีส่วนครับ จะได้แต่ผักนั่นแหละ หยดงามๆเลย อ้วๆเลย อันนี้ตอนเช้าครับเก็บได้นิดหนึ่งครับเมื่อวานนี้ตอนเย็นเก็บไปแล้ว เดี๋ยวจะเอาไปให้แม่ครับ แม่แกชอบกินครับ อ่ะคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับคอยหมานเท่าไรเลยหนูก็ ฉลาดจริงๆยอมรับ ยอมรับเลย แล้วคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผม คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผม ดีมาก